การทำงานของคลื่นสมองในแต่ละวันนั้นแบ่งออกเป็น 4 คลื่นนะคะ ได้แก่เบต้า แอลฟา เทตา และเดลต้าค่ะ ซึ่งเบต้าจะเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่มากที่สุด มันจะเป็นช่วงที่เรากำลัง active หรือว่ากำลังทำอะไรต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่วนคลื่นสมองแอลฟาเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำลงมานะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เราอยู่ในขณะที่เรามีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ โดยเฉพาะช่วงหลังตื่นนอนตอนเช้าและช่วงก่อนนอนตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าการที่เรานั่งเฉยๆอ่านหนังสือหรือว่าเข้าสปานะคะ สมองของเราก็จะทำงานในคลื่นแอลฟานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคลื่นเทตานะคะ ความถี่ที่ต่ำลงมาอีกนะคะ การที่เราจะเข้าถึงเทตาได้เนี่ยนะคะ เราต้องทำสมาธิค่ะ และถ้าเราสามารถเข้าถึงคลื่นเทตาได้นะคะ เราจะสามารถเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเราได้นะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นคลื่นเดลต้าค่ะ ซึ่งคลื่นเดลต้านี้จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เรานอนหลับค่ะ หรือถ้าใครฝึกสมาธิถึงขั้นสูงแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าสู่คลื่นเดลต้าได้ในขณะที่เขายังมีสติค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณต้องการใช้พลังจากจิตใต้สำนึกของคุณ หรือว่าเข้าไปเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของคุณได้อย่างเป็นประจำนะคะ คุณก็จะต้องฝึกสมาธิเพื่อให้คลื่นสมองของคุณจูนลงมาอยู่ในช่วง เทต้านั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีกำแพงที่เรียกว่าจิตวิเคราะห์ขั้นกลางระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่งจิตวิเคราะห์นี้นะคะ เราจะต้องสามารถ ฝ่ามันไปให้ได้นะคะ เราจึงจะสามารถเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้นะคะ ซึ่งก็คือการทำสมาธินั่นเอง และการทำสมาธินะคะ สาเหตุที่ทำให้ เกิด การเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้ เพราะว่าพอเราทำสมาธินะคะ จะทำให้เราเกิดสตินะคะ แล้วก็การจะทำให้เราเกิดปัญญาหรือ wisdom ตามมานั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ด้วยนะคะ และถ้าสมมุติว่าคุณเกิดปัญญามากๆนะคะ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะเกิดปิ๊งแว็บอะไรขึ้นมาที่จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ รู้ว่าสิ่งนี้คุณจะต้องทำยังไงตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ ตรงนั้นนะคะ สมองจะทำงานแบบแกมมาค่ะ ก็คือเป็นคลื่นความถี่ที่สูงมากๆนะคะ มันคือการทำงานของจิตเหนือสำนึกของคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณจะได้รับคำตอบเหล่านี้เนี่ยนะคะ มาจากไหนนะคะ มันก็มาจากพลังงานที่มาจากจักรวาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝึกสมาธิบ่อยๆนะคะ คุณเกิดปัญญาเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกได้นะคะ แล้วในบางครั้งปุ๊บปิ๊งแว็บขึ้นมาจิตเหนือสำนึกของคุณก็จะทำงานนะคะ ซึ่งสมองจะอยู่ในคลื่นแกมมานั่นเองค่ะ